บอกถามแจ้งที่ไหน
ฮัลโหล
ไปแจ้งความที่ฮัลโหล
อันนี้คือจันจิราค่ะ
เอออย่าอย่าให้ทางลูก ครับจันจิรานะครับจันจิรา
อยู่ด้วยกันค่ะทำไมเหรอ ทำไมเหรอ
ครับเขาสุวรรณเพราะมีพัสดุนะครับ
พัสดุใครคะ
มีพัสดุ พัสดุที่จะส่งนะครับพัสดุจะส่งของชื่อจันจิราเขาสุวรรณนะครับส่งไปที่เชียงใหม่นะครับ
อ่า ชื่อเนี้ยนะ
ส่งไปเชียงใหม่นะครับ
เปลี่ยนมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
ครับชื่อนี้ ฮัลโหล
ชื่อเนี้ยเปลี่ยนมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
เป็นมาสิบห้าปีแล้วเหรอไม่รู้นะครับไม่ทราบครับอาจจะ
เออใช่แล้วแล้วแล้วคุณเป็นใคร
เป็นพนักงานไปรษณีย์นะครับ
พนักงานไปรษณีย์สาขาไหน
อ่า
เปิดตรง
สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ
อ่า ขอเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศด้วยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เหรอ
วันนี้ทำงานเหรอ
อ่า ของออฟฟิศวันนี้ทำงานเหรอคะ
วันนี้ วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ
วันนี้ไปรษณีย์เปิดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่า แล้วคุณเป็นใคร พนักงานไปรษณีย์
โทรศัพท์โทรเลยครับ
อ่า แล้วเบอร์ตัวเองโทรมาทำไม
สองหกสามครับ
ขอขอ
สองหกสองครับ
เออเออ
เบอร์อะไรนะคะ
บอกพูดผม
สองหกสอง
ไม่ใช่ เอาเบอร์ไปรษณีย์อ่ะใบของเบอร์ไปรษณีย์อ่ะ
เบอร์ไปรษณีย์เหรอครับ
อ่า
สองหกสองนะ
ศูนย์หกสอง
สองหกสอง
อ่า
สามห้าสี่
สามห้าสี่ อ่ะ
ครับสามห้าสี่หนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ
หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วคุณชื่ออะไรคะ
ผมผมเชื่อเหรอ
อืม
ผมเชื่อสมชายเชื่อฟ้าครับ
สมชาย ส
สมชายเชื่อฟ้าครับ
อ่า โอเคนะ เดี๋ยวโทรเข้าไปที่ออฟฟิศคุณแล้วนะ แล้วคุณรับอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโทรไปเดี๋ยวผมจะเอาสายให้นะครับว่า ผมเป็นพนักงานนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวทางลูกค้าก็ไปแจ้งความที่สำนักงานเลยครับ สำนักงานสาขาในจปานะครับ
มันพูดเบาอ่ะไม่ได้ยิน
สาขาแหลมฉบัง
ครับ
อืม
ครับสาขาราชปานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสายให้นะครับ
อ่า แล้ว แล้วทำไมเราต้อง เราต้องจ่ายเงินเหรอ หรือยังไง
ไม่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 ต้องจ่ายครับไม่ต้องจ่ายค่าค่าค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่างนะครับ
แล้วมีพัสดุมาให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสายให้ นะ ไม่ใช่ชื่อชื่อนี้นะครับ
มันมีคนที่พูดรู้เรื่องกว่านี้ไหมคะ
ชื่อนี้
มันมีคนที่พูดรู้เรื่องกว่านี้ไหม พูดกับคุณนะไม่รู้เรื่องเลย มีคนอยู่ข้างๆไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้เขาช่วยครับช่วยครับ
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงคะ
พูดเรื่องดังพูด
เรียนสายคุณจันจีราจันจีรานะคะ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ทางพนักงานให้ข้อมูลไปนะคะถูกต้องไหมคะจดครบถ้วนนะคะ
ไม่ไม่ถูกต้องค่ะ
จะโทรมาเรื่องอะไรครับ
หมายถึงว่าเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหมคะ
โทรมาเรื่องอะไรคะโทรมาเรื่อง โทรมาเรื่องอะไรคะ
อ๋อ โทรจากสำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทยนะคะ
ค่ะ
จะแจ้งเรื่องพัสดุคุณลูกค้านะคะที่จะส่งให้นายสมชัยแซ่ลีนะคะได้เป็นผู้จัดส่งหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
ยืนยันกับเรานะคะว่าคุณลูกค้าไม่ได้ผู้จัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจจะมีบุคคลที่ไม่หวังดีกับคุณลูกค้านะคะนำชื่อข้อมูลของคุณลูกค้าไปแอบอ้างในการจัดส่งพัสดุนะคะ
แล้วของนั้นมันเป็นอะไรอะคะ
อ๋อระบุเป็นประเภทเสื้อผ้านะคะ มีพาสปอร์ต เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีนะคะซึ่งสมุดบัญชีเปิดเป็นชื่อของคุณจันจีรานะคะสามเล่มนะคะ
อ้าว จริงเหรอ
ซ่อนอยู่ในเสื้อผ้าห้าชุดนะคะ
เปิดได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
อ่ะคุณแกะดูได้ไง
ข้อมูลของคุณรั่วไหลทางใดทางหนึ่งเราก็ไม่สามารถตรวจสอบให้ได้เนาะแต่คุณลูกค้าต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบให้ได้ให้เนาะ
อ้าว อ๋อคืออันเนี้ยรู้เรื่องแล้วเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะยินดีให้เราช่วยเหลือไหมคะ
อ่า
ค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกค้ายินดีให้เราช่วยเหลือไหมทางเราจะ
ก็คือ
ช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือไง
แจ้งข้อมูลแล้วก็คุณลูกค้าเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ไม่ต้องนะ
ไปประกอบการแจ้งความเนาะลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองนะคะ
แล้วของ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดส่ง
อ๋อค่ะ
ไม่ไม่ให้เดี๋ยวไปแจ้งเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจ้งความค่ะเดี๋ยวไปแจ้งความเอง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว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 ทางเราจะแจ้งข้อมูลให้นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้ามีปากกากับกระดาษไหมคะ
ไม่มีค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ แต่เขาจะแจ้งมาเขาจะแจ้ง
ค่ะได้
อ่าให้โทรกลับมาให้โทรกลับมาอ่าเดี๋ยวโทร
ไม่ใช่เราแจ้งไป เดี๋ยวโทรกลับมาใหม่อีกทีนะคะ
โทรกลับมาแล้วกันนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ประมาณห้านาทีนะคะ
เออให้สิบนาทีเลย
เดี๋ยวให้พนักงานโทรกลับไปนะคะ
โอเค
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเตรียมปากกากับกระดาษไว้นะคะ
เออเอารีบโทรมาแล้วกัน
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโทรไปอีกรอบนะคะ
ค่ะ แล้วนี่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ส่งให้นายสมชาย อะไรครับ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่ในไปรษณีย์ครับ
อยู่ในไปรษณีย์
ผมเป็นพนักงานนะครับ
ไปรษณีย์แหลมฉบังใช่ไหม
ครับ ครับครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ไปรษไปรษณีย์เปิดเหรอคะ
จดจดไว้ก่อนครับจดไว้ก่อน ครับจดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปแจ้งความนะครับ
อ๋อ
ให้นายสมชายช่วยดีครับ
ค่ะ
แจ้งมิจฉาชีพใช่ไหม
สมชายช่วยดีเลขที่เลขที่หกสิบแปดนะครับ
ค่ะ
หมู่เจ็ดครับ
ค่ะ
ตำบลปากกลางครับ
อืม
ตำบลป้องกลางนะครับ อำเภอสามปากตองนะครับ
สันป่าตอง
จะ ครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คุณอยู่สันป่าตองแต่คุณมาที่สันเอ่อที่แหลมฉบังเหรอคะ
จังหวัดเชียงใหม่ ครับ ครับ ครับ
เออ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะแล้วคือให้เราไปแจ้งความ มันมีอะไรในนั้นบ้างอะคะ
ครับ มีพาสปอร์ตสิบสองเด้งนะครับห้าเด้งเป็น
ฉันเขาขายของ
ชาวชาวเมียนมานะครับพาสปอร์ตแล้วก็เอทีเอ็มเก้าใบครับ
เอ ที เอ็ม เก้าใบ
เก้า ครับ สมุดบัญชีเก้าเด้งนะครับ
สมุดบัญชีเก้าเล่มด้วย
และ มีสาร
มานั่งนี้คือเจ็บแบบ
ครับและมีสารเด้งเป็นชื่อของคุณลูกค้านะครับ
มีอะไรนะ
ทั้งหมด สุ และมีบัญมีบัญชีสารเด้งนี่เป็นเป็นชื่อของลูกค้านะครับ
เออเบอร์เนี้ยเราโทรกลับไปตอนที่เราอยู่สถานีตำรวจได้ไหมคะ
มีเบอร์ที่โทร
ครับเดี๋ยวแต่นะครับเดี๋ยวถ้าไม่ใช่ตอนนี้ผมจะเอาจ่ายให้นะครับ
โอนไปไหน
สรุปสรุปไหม
โอนไปไหนคะ
องไป องไปหรือก็ทางลูกค้าก็ไปแจ้งความไว้นะครับไปแจ้งความไว้
เออเดี๋ยวไปแจ้งเองแจ้งเอง
มันไม่เสียจะไม่เสียค่าค่าเสียหายอะไรครับ
ไม่ต้องอะค่ะ
ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแจ้งความ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแจ้งความเอง
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องโอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
สรุปใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาต้องตำรวจเขาต้องการอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวโทรหาคุณคุณสมชายใช่ไหมเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
มีเบอร์แบบศูนย์มือถือป่ะ
ครับครับ
เบอร์คุณนะมันบวกอะไรอ่ะศูนย์ศูนย์สองสามสี่ห้าห้าพันเหรอคะ
มีมือถือไหม
ครับเพราะว่าอันนี้ผมเป็นพนักงานนะครับ
นี่มันเบอร์อะไรอ่ะ
ครับเป็นพนักงานนะครับ
แล้วคุณเป็นพนักงานเหรอ
ผมเป็นพนักงาน ครับพนักงานโอเค
อันนี้เป็นพนักงานไปรษณีย์ถูกไหม
ครับ
เออตอนนี้เราอยู่ ตอนตอนนี้เราอยู่ไปรษณีย์เหมือนกัน คุณคุยกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้ไหม
ครับว่าไปมีเนี่ยพนักงานเนี่ยเป็นโปเป็นโปเป็นผู้สอนครับ
ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
สอน
ไม่ใช่
ป้ายครับ
อ่ะคุณฟัง
พี่ พี่อย่ามาหลอกคนอื่นเขาเลย พี่เป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เหรอ
เบอร์กลางเขาเบอร์อะไรไปรษณีย์เบอร์กลางเบอร์อะไร
ขอรหัสไป ขอรหัสไป ขอรหัสพนักงานหน่อยสิ จะได้มาตรวจเช็คดู พี่อย่ามาหลอกคนอื่นเขาเลยพี่ แค่นี้นะ
เขาทำยุ่งยุ่งอยู่ด้วยขอขอบคุณมากนะครับ ว่าไงเรา
ว่าไงคะ
เพราะว่าไงครับ
เขาบอกว่าเขาจะเอารหัสคุณอะ
ก็ ก็ลูกค้านะครับลูกค้าว่าว่าเป็น
คุณมีรหัสเปล่า
ฮะ
เป็นจิตของลูกค้านะครับเป็นจิตของลูกค้านะครับ
อ่าก็คือเขาขอรหัสคุณคุณยังไม่ให้เลย
ผมป้องกันอ่า
มีรหัสหรือเปล่า
เพราะเนี่ยอยู่ไปรษณีย์เหมือนกัน
อ่าครับไม่
อย่าไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหมรหัสส่งมาสิ
เป็นไรครับ
คนไทยป่ะเนี่ยไปหลอกคนอื่นเขาเนี่ยคนไทยหรือเปล่า
ฮะ
ก็ช่วยให้ตั้งนะครับ
ฮะ
ก็ช่วยให้ตั้งนะครับว่า
คนไทยหรือเปล่าไปหลอกเขาเนี่ยบาปกรรม
เอาอันเนี้ยขอรหัส เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์อ่ะเขาเขาเขาจะเช็คให้ที่นี่เขาจะเช็คให้ว่าคุณมีตัวตนไหม
พนักงาน ใครก็ได้ เออ
ครับคือเลขอะไรคะ
ชื่อด้วย
ชื่อด้วยแล้วก็
เลขรหัส
ไม่มีเนาะ
อย่าโทรไปหลอกเขานะ
แค่นี้นะเพราะนะขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วจะทำอย่างอื่น